สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้อยครับ เจ้าของกระท่อมทำใจจะปาไปเอาปลาเล็กปลาน้อยปลาข้อน้านะครับเนาะ ไปส่งเปิ่นครับ ปลาชะเด็ดปลาลิมปลาดุกปลา เล็กปลาน้อยนะครับเนาะพี่น้อยอย่าเตรียมความพร้อม ทดสอบ ถังออกซิเจนก่อน เตรียมความพร้อมเดี๋ยวไปเอาปลาเล็กปลาน้อยมาปล่อยสระครับ ไปพร้อมแล้วก็ไปกันเลย ตกให้นะก็รถไถจักกันเนาะ ไรกว่าเอารถไถได้มาจักกะ ถึงที่หมายแล้ว โอ้เอาป่าตัวนี้เอาลมเอาจ้องมาตัวนี้ล่ะ
อืม โอ้คอนนี่
ถึงจะดำคิริ ถ้าเขาจะลักเขาก็ลักลูกพี่ เออนี่ละของแต่ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ปลาข้อนนาน่ะปลาลิมไปพังจิมันเตียก ละละและและนี่ครับนี่ เนี่ยครับเป็นห้องปลาข้อนนาข้อนจงนะครับเนาะนี่นี่นี่หมานละหมานละ ถ้าไปใจตรงใจนาเขาจะไปลงของเปิ้นนะครับเด้อ อันนี้อัน <coughs> เข้าลูกพี่เนาะ ถ้าเป็นตรงเป็นหน้าของเปิ้น มาได้นะครับ โอ้เยอะเลย ปลาดุกน้อย โอ้พอมันอยู่ในหูในหูปูนี่เนาะ เต็มเด็กเนาะ พี่น้อยได้ปลาไปปล่อยตรงแล้ว นี่ ก็ต้องไปเสาะอันนี้ครับ ดีถึงปลาดุกปลาสะเด็ด ปลาหลิมนะ ปลามุ่นขี้เปิ้นี่ต้องฝั่งเอาไปปล่อยเอาไปล่างพอดีพี่น้อยเอามีถัง ถังออกมาตัวนะครับเนาะ ถังออกมา มันก็ไปอันนี้อยู่ครับ จะรอดอยู่ ปลาลิมน้อยปลาท่อ ปลาสะเด็ด โอ้ เด่นหนัก นี่ปลาลิมปลาลิมปลาเจ้าละปลาเจ้าลิ นี่ นี่นี่รุ่นนี้รุ่นนี้ ต้องเอาน้ำมาใส่แล้วก็ล่างแล้วไปใส่อันออกเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะหล่นไปเป็นนั่นหรอโอ้ผมอยู่ในหูนี่ลูก เดี๋ยวผมตัดเดี๋ยวถอดเกลือบก่อน <laughs> ถอดแคปก่อน อุ้ย เดี๋ยวก่อนมั่งก่อน ห้ามเจตกเจน้ำนี่ว่าเก่ามันเป็นลงเด้อครับเด้อไปใหม่หัวเด้อ เนาะ นี่เจ้ามันอยู่นี่ เจ้ามันตามมา <laughs> เข้าเป็นลงก็เป็นอย่างนี้วะ <laughs> ดู เพียบเลยครับดู สุดยอด ดูได้กำกบกำกำ จับปลาสองมือมันได้มั้ย ต้องเอากำมือ จับปลาเอาทีละมือ อย่าไปเอาปลาสองมือ มันรุด ดู อันนี้ปลาเสด็จรุ่น หมอกกินเบ็ดมวนนี่ครับเนี่ย ดูปลาดุกปลาดุกปลาดุก ก็มองเดียวได้จัดหลาย โอ้ โอ้ปลาดุกน้อย โอ้มองแรกกับหมานะครับดู ปลาเสด็จปลาสลักโอ้พอ ปัดน้องปลาดุกอยู่ในหูนี่ดู ดู มันจะหูยังว่าเขาจะมาเอามันเนาะ ดูหอปลาดุกดูปลาดุกน้อยดู ปัดต่อได้
มันมันจะอยู่ในหูน่ะ
โอ้ผมอยู่ในหอแต่เต็มหูเลยเหรอ
เออ
ดู
น่ะ
โอ้ปลาดุกน้อยทั้งนั้นเลย โอ้ดู ปลาทอ
เต็มหูเลยอี
ปลาดุกทั้งนั้นเลย
นี่ตัวนี้
เออดูปลาดุกได้กำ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 ดูดูดู
<laughs>
สุดยอดเลยโอ้ย
เร็วเร็ว
ดู โอ้พี่ เต็มหูเลยดู ปลาดุกทั้งนั้นเลยเหรอ ดู
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
เป็นยังมันถึง ดูปลาดุก
ไม่ได้นะ
ปลาดุกน้อยรุ่นปล่อยทั้งนั้นเลย
มันไม่ใช่
ดู ให้สักสาวสามสิบตัวไปแล้วดู ได้กำสามกำสองกำสามมาดู
มันโอ้โหปูตัวนึงกันนะ
เป็นละออน โดนไม่แซ่กันย้อนเนี่ยกันเนี่ย เขาก็นึกว่าได้ป่าไปหลายพ่อแม่จะดีอกดีใจ
รถตีเลย
โดนตีอยู่มันมีน้ำล่าง <laughs> เสียนักเรียน พูดหมดอ่ะ
เรียบร้อยเลย
ดูมันอยู่ตัวปูเนี่ย
เออเอาปูส่งที่ปุ่น
เอาปูออกแล้วปะโต้มันอยู่
เอาปูใส่อันในน้ำโป๊กนะ
โอ้
อืม
เขาก็นึกว่าได้ดียิ้มไปบ้านที่ไหนได้โดนไม่แช่อยู่อ่ะ
อืม
เสียนักเรียน ดำหมดอะเนาะ
เดี๋ยว อืม
โอ้โหพอมันไปหลายปุ่นนะ
ที่ตรงไหนไหน
ใจมันโคตรมากแน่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 
อ๋อ
มันโคตรหากันเนี่ย
อ๋อ
โอ้โห ปลาปลาดุกนักเป็นนักบอด โอ้เต็มหู
เออดูไปหันให้หน่อย
มันมันลูปูอยู่อ่ะ
อยู่กลางโต้งเพื่ออย่างไรล่ะ
ไปไหนก็ไปเถอะ
เปิดไปว่าท่านมีไผสักคน อ๋อเขาประชุมแต่เออเออเดี๋ยวกัน
มีธุระก็ไปไหนก็ไปเถอะสิ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันไปหาเดี๋ยวกัน
ดู เออ อยู่นี่มาดักป่า
ล่างล่างล่างเนี่ยป่านี่มันอดตายอยู่
เออ
ล่างล่างล่าง
ล่างเดี๋ยวก็เอาไปใส่ออกเลยเนาะ
นั่น
มองแต่ว่าลูกพี่ว่ามันจะเสี่ยงที่ไหนอีกวะ
อืมแจ้งกัน
โดพี่น้องครับดู
นี่
ป่าทั้งนั้นน่ะ
โอ้นี่จะน่าฟัง
โอ้มองเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะแล้วเดี๋ยวนะนี่ เดี๋ยวเอาไปปล่อยกันบ่
อืม อ่า
โอ้นี่มันลุกไปเลยมั้ย
พูดอะไรมือปุ่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดนะหน้าฟังอันพูดฟังหน้าเพ่เพ่
นี่
อ่ะ มงเออน่ะ สดเป็นลายปุ่นเออให้น่ะ
โอ้โห มันหนีเขาเนาะ
นี่คีเปอร์กัน
มันจะหนีเขาด้วย
ถ้ามึงไปอันอยู่ตีไม้มึงก็ตายอันนั้นน่ะเนาะ
หมดกินหมดอ่ะ
ไอ้น้ำแห้ง
นี่ เอาไปปล่อยนะเอาไปมึงเขาไปปล่อยนะ โอ้นี่ก็นัก ดู นี่ก็ปลาดุก เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนน้ำสวกไหมไหน โอเคโอเค เดี๋ยวเอาอันนี้เชียงกัน มีธุระกับไปเถอะพี่ มันอยู่หูครับ มันอยู่หูด้วยปูนี่ โอ้ได้หลาย สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลย มาเอาป่ามันล่างก่อนมัน มันมุ่นขี้เปอะ เดี๋ยวป่าจะตายเนาะครับเนาะ มันแกนขี้เปอะไปเดี๋ยวไปใส่ถังก่อนครับ แบบนี้มีโอกาสรอด พี่น้องครับ ดู ปลาดุกปลาลิมปลาสะเด็ด ปลาเมืองเมืองเขาทั้งนั้นเลย อันนี้มงเดียวครับ ดู เออสุดยอด แบบนี้มีโอกาสรอดนะครับเนาะ มีโอกาสรอดครับ